สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ 31 ตุลาคม 2568 มาแจ้งให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้รับทราบครับ พรุ่งนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 รัฐบาลเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ซื้อแบบจุกๆ เต็มอิ่มเลยนะครับ มาดูครับ มาฟังกันครับว่าเพิ่มเงินยังไง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์พรุ่งนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี่นำบัตรประชาชนไปซื้อสินค้าได้ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเหมือนทุกเดือนนั่นแหละครับ เงินเข้าพรุ่งนี้ครับ วงเงินที่เคยได้ยังได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ไม่มีการลดนะวงเงินซื้อสินค้า 300 ที่เคยได้ได้ครับ 300 เหมือนเดิมนะพรุ่งนี้ในส่วนอันนี้เราพูดของเดิมก่อนนะครับ 300 ซื้อสินค้าได้พรุ่งนี้ 750 ค่าเดินทางก็เริ่มใช้ได้พรุ่งนี้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนใช้วันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนนี่ เงินเข้าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา68 ถ้าว่าในเดือนตุลาใครยังไม่ใช้ ก็ไปใช้ในเดือนพฤศจิกาได้ หรือใช้ในเดือนธันวาก็ได้นะครับ ใช้แล้วหมดไปรอวันที่ 1 มกราคมเข้าใหม่ นี่วงเงินต่างๆ ที่เคยได้ทุกเดือนเนี่ยยังได้เหมือนเดิมทุกประการ แต่พรุ่งนี้มีพิเศษ รัฐบาลเพิ่มเงินให้อีก วงเงินซื้อสินค้าเพิ่มให้อีก 850 บาทครับ 850 บาทนี่ให้ใช้ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 68 ไปจนถึงไม่เกิน 30 พฤศจิกายน 68 ใช้วันไหนก็ได้ ใช้วันละเท่าไหร่ก็ได้ หรืออยากจะใช้วันเดียวหมดไปเลยก็ได้ ไม่เป็นไร ก็เรียกว่าให้ซื้อแบบจุกๆ เต็มอิ่มไปเลย สรุปวงเงินต่างๆ ที่เคยได้เหมือนเดิมเนี่ยได้ทุกประการ และมีเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอีก 850 บาทนะครับ แสดงว่ามันมีเงินเดิมที่เคยได้อยู่แล้วเดือนละ 300 นี่ บวกเงินใหม่ที่เพิ่มให้ 850 มันก็เป็นจะซื้อสินค้าได้ทั้งหมด 1,150 บาท นี่แหละ ใครอยากซื้อครั้งเดียววันเดียวหมดไปเลยก็ได้ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนพรุ่งนี้ หรือใครอยากจะแบ่งจ่ายหลาย ๆ วันในช่วงเดือนพฤศจิกายน แบ่งซื้อได้ทั้งนั้นนะครับ ชอบแบบไหนทำแบบนั้น ก็เรียกว่าพรุ่งนี้ 1 พฤศจิกายน 68 เพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ซื้อสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค ซื้อได้แบบจุกๆ เต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ